สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับหลังหวยออกเป็นยังไงกันบ้างนะครับถูกหวยโชคดีกันบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับในชุดสรุปผมก็นะครับตัดตัวที่มันถูกออกไปนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้นะครับโชคดีแล้วกันนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะสลับปะปนกันไปนะครับน้องงวดวันที่สองหลุดนะวันที่สิบหกก็ขอให้โชคดีขอให้ถูกขอให้เข้าแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็นะครับสำหรับในสูตรนี้ก็ยังเข้าเดินดีต่อเนื่องนะครับมาดูกันนะว่าสูตรไหนมันเข้าบ้างนะครับเลขดับก็หลุดเนาะงวดที่แล้วเลขดับก็เอาไม่อยู่นะฮะงวดที่แล้วทั้งสิบทั้งหน่วยเออหรือว่าจะเอามาเป็นเลขเด่นนะครับงวดที่แล้วก็ดับเจ็ดดับเก้าเนี่ยเนาะ ก็มาออกงวดนี้ดับหนึ่งดับเจ็ดเนี่ยก็มาออกหนึ่งเจ็ดนะครับแต่สูตรเนี้ยงวดที่แล้วก็เข้าบนล่างงวดนี้ก็เข้าบนล่างนะครับสูตรล่างเดินดีเนี่ยงวดที่แล้วนะครับเข้าเจ็ดเก้าแปดเก้างวดนี้ก็เข้าอีกนะฮะในที่ในหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดเนี่ย ส่วนสูตรที่ไม่เคยเข้าเลยนะครับสูตรนี้นี่ก็ก็มาเข้านะฮะเนาะนะเพราะว่าผลในงวดที่แล้วนะครับก็ออกไปในที่ในหนึ่งหนึ่งหก โอ้ยเลขออกมางามครับนะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะฮะ ปีที่แล้วออกหนึ่งเก้าเนาะปีนี้ออกหนึ่งหกนะครับเนาะอ่ะแต่ก็ในในในปกสลากนะครับมันก็เป็นเลขเดิมในปีที่แล้วอะไรนะครับเพราะว่ามันปกสลากมันคล้ายกันนะครับคล้ายกันนะเพราะว่ามันเป็นไอ้ไอ้ตรงเชื่อมนะเหมือนกันนะสำหรับในปกสลากล่าสุด นะครับ เนี่ยนะครับมันก็คล้ายกันเนาะกับในปีที่แล้วนะครับเนี่ย เนี่ยนี่ผมบอกว่าเออมันอาจจะไม่ออกเหมือนกันนะฮะมันอาจจะสลับตำแหน่งมีหนึ่งหกในตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยบางท่านก็ก็นำไปจับนะครับ ในปกสลากเนี่ยนะครับ ก็ เข้าไปก็มีเข้าในสูตรปกสลากอยู่เนาะอ่าอันนี้สูตรลับก็เข้าด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวได้ตามกันต่อนะเนี่ย สูตรวันแรงงานนะครับ ที่ว่ามันจะมีเก้าศูนย์หนึ่งเนาะอ่าก็มีนะฮะแล้วก็มันมักจะออกมากับเลขคี่นะครับก็มาในที่ในหนึ่งเจ็ดเนี่ยเนาะตรงๆเลยนะเกือบเกือบหนึ่งหกแล้วนะครับ นั่นแหละสูตรวันแรงงานก็ใช้ได้เฉพาะวันแรงงานนะครับปีถัดไปก็แสดงว่าจะมีในที่ในนะครับใน หนึ่ง สอง สามเนาะปีต่อไปนะในปีหน้าเนาะอ่าเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวก็ทักถามมาอีกแล้วกันในสูตรนี้นะครับเนาะนี่แหละหนึ่งเจ็ดตรงๆเลยนะบางท่านชอบเด่นหนึ่งก็ซื้อไปนะครับห้าคู่นี้เนาะอ่าก็ถูกก็โชคดีกันไปหลายๆท่านนะครับก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรอื่นๆนะครับสูตรที่เข้าก็มีสูตรที่หลุดก็มีนะครับโดยเฉพาะในสูตรปกสลากสูตรนี้แหละนะครับอืมเนาะ จะเหมือนในปีที่แล้วเก้ากับห้าไม่มีเลยในหลักสิบนะครับปกติมันจะมาแต่มันเนาะมาในหลักหน่วยซะงั้นนะครับเนี่ยก็สูตรสูตรสูตรที่หลุดก็มีนะครับ สูตรนี้ก็ลงงวดแรกเนาะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะเกือบไปแล้วนะฮะลงงวดแรกเกือบเข้าแล้วนะเดี๋ยวลงต่อนะครับ อืมอ๋ออันนี้ลงงวดที่สองเนาะ งวดที่แล้วหกหนึ่ง อืมเดี๋ยวของงวดที่แล้วมาออก ส่วนในสูตรนี้เข้านะครับเก้าบนเก้าล่างก็คือนะครับเก้าในที่ในหลักนะครับในหลัก ในหลักสิบเนาะหรือหลักร้อยนะครับเก้าบนเก้าล่างนะจะอยู่ในหลักไหนก็ได้ขอให้มีเก้าบนเก้าล่างนะครับฝั่งนี้เป็นเด่นหนึ่งนะฝั่งนี้เป็นหกเนาะถ้านำไปจับคู่กันอีกก็ได้นะครับในชุดเด่น ก็เดี๋ยวต้องไปดูต่อนะฮะว่าสูตรนี้มันจะใช้ได้อีกหรือเปล่านะครับเนาะอ่ะส่วนในหวยเลี้ยววันพระพระเหมือนกันพระฤหัสเนาะก็ไม่มีเนาะก็คงต้องใช้ได้เฉพาะในที่มันออกวันพระปีหน้านะครับ เก้าแสนเก้าหน่วยเก้าแสนเก้าหน่วยอันนี้ก็ไม่เข้าเนาะห้ากับเก้าไม่มีเลยนะนะครับ ส่วนในตรงนี้เลขที่มันออกเหมือนกันปกติมันจะมาสักตัวหนึ่งงวดนี้ห้ากับสี่ไม่มีเลยนะครับ ส่วนในเลขสามตัวอืมศูนย์ ศูนย์ก็ไม่มีนะฮะ แล้วก็สูตรเจ็ดนะเจ็ดในหลักสิบ อันนี้ก็ไม่มีนะนะครับ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะได้แค่ใกล้เคียงอันนี้เนี่ยเด่นบนเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเด่นบนสูตรนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับรอบก่อนก็แปดเนาะรอบนี้ก็มาเจ็ดมาล่างมีมีหกมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องใช้สูตรนี้นะครับเนี่ยนะครับที่ผมเน้นให้นะครับในสูตรนี้ วิ่งบนเนาะเน้นให้บนแต่มาล่างนะครับ แล้วก็สูตรเลขเรียงเนี่ย แปดไม่มาเลยนะครับ เนาะไปเป็นเจ็ดซะงั้นนะใกล้เคียงเนาะแต้มเดียวเองนะครับ อ่ะใครอยากได้ในสูตรไหนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้แล้วกันนะใครอยากได้ในสูตรไหนหรืออยากได้ในสูตรนี้ นะครับอ่าสูตรสามตัวเนาะ งวดที่แล้วสูตรนี้เข้าสามตัวตรงๆรอบนี้ก็ ก็มีแค่เด่นเจ็ดกับเด่นหกเนาะนั่นแหละนะครับ เหมือนในครั้งก่อนเลยที่เข้าสามตัวถัดมาก็ไม่เข้านะครับเนี่ย ก็มีแค่ตัวเด่นนะครับเด่นศูนย์กับเด่นเก้าเนี่ย เนาะ เนี่ย ก็แสดงว่าอ่ะนะครับมันหลุดในงวด เหมือนกันเลยนะฮะก็แสดงงวดถัดไปก็ต้องตามในสูตรนี้สูตรที่เจ็ดนะครับ ก็ อ่ามีสูตรนี้เนาะสูตรนี้ตัดเข้าบนเข้าล่างเจ็ดหนึ่งหกเนาะ มีสูตรเข้าสามตัวไหมเนี่ยอ่าไม่มีนะฮะ ก็มี แค่ในสูตรนี้เนาะที่ที่จับตัดเข้าสองตัวนะครับสูตรสูตรสองเนาะสูตรสองสูตรนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวได้ตามกันนะอืมใครอยากได้ในสูตรไหนก่อนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้ละหลังหวยออกเนาะอืมนะฮะสูตรที่ไม่เคยเข้าเลยก็เข้านะครับสูตรที่เคยเข้านี่ก็หลุดนะครับ โดยเฉพาะสูตรเนี้ยสูตร สูตรนี้มันมันหลุดหลายงวดแล้วเนาะ เออไม่รู้คิดยังไงนะครับมาเข้าในสูตรนี้สูตรลับนะครับ ก็นะนั่นแหละนะครับมีสูตรเข้าสูตรหลุดนะ แต่สูตรนี้เข้ามาครับเข้าอีกแล้วเนาะนะครับเนาะเนี่ยสูตรลับเนี่ย ปกติมันไม่ค่อยเข้านะนะครับเนาะเออมาออกในงวดนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นเลขดับนะครับอันนี้ก็เนี่ย สูตรนี้ก็เป็นเลขดับเหมือนเดิมแล้วเนาะสูตรนี้นะครับ นั่นแหละนะครับสูตรนะครับสี่เก้าเก้ากับสิบเก้าปีนี่ถ้ามันชนกันมันโอกาสน้อยนะที่มันจะออกเนี่ยชนกันในแปดห้าห้าแปดเนี่ย แล้วก็แปดเจ็ดเนี่ย โอกาสน้อยที่มันจะออกนะครับถ้ามันชนกันเลขดับนี่สงสัยจะเอามาเป็นเลขเด่นเลยแล้วกันเนาะสำหรับในงวดล่าสุดนะครับ นั่นแหละนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวในงวดถัดไปนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวในคลิปถัดไปก็มาดูในที่ในสูตรนี้แล้วกันนะครับสำหรับในสูตรล่างเดินดีนะฮะล่างเดินดีเน้นเน้นล่างนะครับรอบที่แล้วก็เข้าไปในที่ในล่างนะครับเนาะอ่าเข้าไปทั้งล่างทั้งบนเลยรอบที่แล้วเจ็ดเก้าแปดเก้านี่เจ็ดเก้าเข้าตรงๆนะฮะแต่รอบนี้เป็นเป็นที่ในในตัวกลับนะฮะ หรืออาจจะนำสูตรเนี้ย ไปดูกับในในเลขดับล่างเนาะเออนะฮะถ้าดูกับเลขดับล่างเนี่ยอ่ะเนี่ย ก็มีหนึ่งเนี่ยก็แสดงว่าเน้นไปหนึ่งเจ็ดล่าง งวดก่อนนะครับเนี่ยก็มีในดับล่างเนาะเจ็ดเก้านี่เนี่ย ก็เน้นไปเนาะเออรอบล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะครับมาเน้นกับในสูตรดับล่างนะยังไงก็มันเป็นเลขดับไม่ได้ก็เอามันไม่เป็นเลขเด่นซะเลยนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีกันทั่วหน้าแล้วกันนะครับเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ